สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับคุณครูจันทาบุญพืชในรายวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ นักเรียนคะ ถ้านักเรียนอยากทราบเรื่องราวเกี่ยวกับตนเองและครอบครัว นักเรียนจะดูได้จากอะไรบ้างคะ จากทะเบียนบ้าน สูติบัตร ภาพถ่าย ของเก่าที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องวิธีสืบค้นเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่เกิดกับตนเองและครอบครัวนะคะ ในแต่ละครอบครัวจะมีประวัติความเป็นมาแตกต่างกัน บางครอบครัวมีเรื่องราวที่น่าจดจำ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราอาจจำเรื่องราวทุกเรื่องไม่ได้ ทำให้เรื่องสำคัญในชีวิตของเราและครอบครัวถูกลืมเลือนไป การค้นหาและบันทึกเรื่องสำคัญของครอบครัวไว้ จึงช่วยให้เราจดจำเรื่องราวที่ผ่านมาในอดีตได้นะคะ นักเรียนคะ นอกจากนี้การบันทึกเรื่องราวจะทำให้เรามีบันทึกพร้อมทั้งหลักฐาน เช่น รูปภาพ ไว้เล่าให้ลูกหลานฟัง เพื่อทำให้คนรุ่นหลังได้รับรู้ความเป็นมาของครอบครัวนะคะ เมื่อได้หลักฐานแล้ว เราควรจดบันทึกข้อมูลไว้ เพื่อให้สามารถจดจำข้อมูลได้ และสามารถนำไปเล่าให้ผู้อื่นฟังได้อย่างถูกต้องนะคะ นักเรียนคะ การนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตนเองและครอบครัว สามารถปฏิบัติได้โดยการเขียนบันทึก และใช้เส้นเวลาแสดงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตัวอย่างเรื่องราวครอบครัวของทะเลนะคะ ทะเลอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในจังหวัดนครปฐม คุณแม่เล่าให้ทะเลฟังว่า เมื่อก่อนครอบครัวของเราไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่เราอาศัยอยู่กับคุณยาย มีครอบครัวของลุงและป้าอาศัยอยู่ด้วย เป็นครอบครัวใหญ่ แม่ปลูกบ้านหลังนี้ไว้ เพื่อที่จะให้ทะเลมาอยู่ แต่ทะเลยังเล็กมาก แม่จึงตัดสินใจปิดบ้านไว้ และอยู่กับคุณยายก่อน เมื่อทะเลอายุได้ขวบกว่าๆ เราจึงย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้กัน และคุณยายก็มาอยู่กับเราด้วย มาดูนะคะ ทะเลดูรูปภาพและอ่านข้อความที่เขียนอธิบายสั้นๆ ไว้ข้างหลังรูปภาพ จึงได้รู้ว่าตนเองเกิดที่โรงพยาบาล เมื่อวันเดือนปีใด มีน้ำหนักแรกเกิดกี่กิโลกรัม และเห็นสภาพของบ้านที่เคยอาศัยอยู่เมื่อตอนเล็กๆนักเรียนคะ จากเรื่องราวที่ทะเลได้ฟังจากคุณแม่ และดูสมุดเก็บรูปภาพ ทะเลได้บันทึกเรื่องราวของครอบครัวตนเองเอาไว้ดังนี้นะคะ ช่วงเวลา เหตุการณ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เหตุการณ์ทะเลเกิดที่โรงพยาบาล ช่วงเวลาเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เหตุการณ์ ทะเลอาศัยอยู่กับคุณยายและครอบครัวของลุงและป้า ช่วงเวลาเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เหตุการณ์ ทะเลย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ ช่วงเวลาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เหตุการณ์ ทะเลเรียนชั้นอนุบาล ช่วงเวลาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เหตุการณ์ ทะเลเรียนอยู่ชั้นป หนึ่ง ช่วงเวลาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เหตุการณ์ ทะเลเรียนอยู่ชั้นป สอง การใช้เส้นเวลาลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัวของทะเลนะคะ จากข้อมูลนำมาเขียนเป็นเส้นเวลาได้ดังนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ทะเลเกิดที่โรงพยาบาล มาดูเส้นเวลานะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทะเลอาศัยอยู่กับยายและครอบครัวของลุงและป้า เส้นเวลานะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทะเลเรียนอยู่ชั้นอนุบาล เส้นเวลา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทะเลเรียนอยู่ชั้นป หนึ่ง เส้นเวลานะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทะเลเรียนอยู่ชั้นป สอง เส้นเวลานะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นักเรียนคะ เรามาดูเหตุการณ์ในครอบครัวของสุดานะคะ การใช้คำบอกช่วงเวลาแสดงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวในชีวิตของตนนะคะ ฉันชื่อสุดา เป็นลูกคนที่สองของครอบครัว ฉันเกิดเมื่อวันจันทร์ที่ หก ตุลาคม ในเดือนนี้ฉันจึงมีอายุครบ แปด ปี เดือนก่อนน้าของฉันย้ายออกจากบ้าน เพื่อไปทำงานที่กรุงเทพมหานคร บ้านของฉันจึงเหลือสมาชิกสี่คน ประกอบด้วย คุณพ่อ คุณแม่ พี่ชายและตัวฉัน เดือนหน้าแม่จะคลอดน้อง ทำให้บ้านเรามีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน ฉันสัญญากับแม่ว่า จะรักและดูแลน้องให้ดีที่สุดค่ะ นักเรียนคะ เราสามารถใช้เส้นเวลาเพื่อแสดงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของครอบครัวสุดาได้ดังนี้นะคะ เดือนก่อนหมายถึงเดือนกันยายน เส้นเวลานะคะ น้าย้ายออกจากบ้าน เดือนนี้หมายถึงเดือนตุลาคม เส้นเวลานะคะ ฉันอายุครบแปดปี เดือนหน้าหมายถึงเดือนพฤศจิกายน เส้นเวลานะคะ แม่คลอดน้อง เรามาดูตัวอย่างการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับประวัติตนเองและครอบครัวจากหลักฐานที่เกี่ยวข้องนะคะ ประวัติของนักเรียน ให้นักเรียนกรอกชื่อนามสกุลของตนเอง พร้อมวันเดือน ปีพุทธศักราช ที่เกิดของนักเรียนนะคะ พร้อมทั้งอายุกี่ปี มีจำนวนพี่น้องกี่คนนะคะ มาดูนะคะ เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นกับตัวฉันในอดีต ปัจจุบันและอนาคต อดีตคือสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว เหตุการณ์สำคัญนะคะ นักเรียนเคยเรียนชั้นอนุบาลที่โรงเรียนไหน ปัจจุบันคือเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น เหตุการณ์ นักเรียนเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนไหนคะ อนาคตคือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เหตุการณ์ นักเรียนจะไปสอบเรียนต่อที่โรงเรียนมัธยมศึกษาที่โรงเรียนอะไรคะ?
ประวัติและเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นกับครอบครัว ประวัติของครอบครัว ให้นักเรียนกรอกข้อมูล ชื่อบิดา มารดา นามสกุล อยู่บ้านเลขที่ ถนน ตำบล แขวง อำเภอ เขต จังหวัด รหัสไปรษณีย์ สมาชิกในครอบครัวมีจำนวนกี่คน ประกอบด้วยใครบ้าง นักเรียนคะ ต่างจังหวัด ใช้คำว่า ตำบล อำเภอ เขตกรุงเทพมหานครใช้คำว่า แขวง และเขตนะคะ เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของฉัน ในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต อดีต คือสิ่งที่ผ่านมาแล้ว เหตุการณ์ ครอบครัวฉันเคยอยู่จังหวัดอุทัยธานี ปัจจุบันคือเหตุการณ์ที่เป็นอยู่ เหตุการณ์ ครอบครัวฉันอยู่จังหวัดกรุงเทพมหานคร อนาคต คือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เหตุการณ์ ครอบครัวฉันจะย้ายไปอยู่จังหวัดลพบุรีค่ะ หลังจากเรียนจบแล้วนะคะ เรามาตอบคำถามกันนะคะ สมองไวใครได้ ไปกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง ถ้าต้องการทราบเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นกับครอบครัวควรใช้หลักฐานใดคะ กอไก่ ภาพถ่าย ขอไข่ สูติบัตร จับเวลาเลยค่ะ เฉลยค่ะ กอไก่ ภาพถ่ายนะคะ เพราะภาพถ่ายเราถ่ายเกี่ยวกับครอบครัวของเราตั้งแต่ปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องของเรานะคะ ข้อสอง ข้อใดไม่ใช่หลักฐานที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับตนเอง กอไก่ บัตรประชาชน ขอไข่ โฉนดที่ดิน จับเวลานะคะ เฉลยค่ะ ข้อขอไข่โฉนดที่ดินโฉนดที่ดินเป็นเอกสารของทางราชการที่เกี่ยวกับที่ดินของเราว่าเรามีที่ดินติดกับเขตอะไรบ้างกับใครบ้างนะคะ ข้อสาม การใช้เส้นเวลาแสดงเหตุการณ์มีประโยชน์อย่างไร กอไก่ทำให้รู้เหตุการณ์ในอนาคต ขอไข่ทำให้เห็นการเรียงลำดับก่อนหลัง จับเวลาค่ะ เฉลยค่ะ ข้อขอไข่ทำให้เห็นการเรียงลำดับก่อนหลัง การเรียงลำดับก่อนหลังจากอดีต ปัจจุบันและอนาคตได้อย่างชัดเจนนะคะ ข้อสี่ การบันทึกเรื่องสำคัญของครอบครัวมีประโยชน์อย่างไร กอไก่ใช้เตือนความจำ ขอไข่ให้คนอื่นยกย่อง จับเวลาค่ะ เฉลยค่ะ กอไก่ใช้เตือนความจำ ถ้าเราไม่มีการบันทึกอะไรเลยเกี่ยวกับครอบครัวของเรา เราก็อาจจะลืมได้นะคะ ข้อห้า การถ่ายรูปเก็บไว้มีประโยชน์อย่างไร กอไก่ ช่วยบันทึกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในขณะนั้น ขอไข่เอาไว้ดูยามว่าง จับเวลาค่ะ เฉลยค่ะ กอไก่ ช่วยบันทึกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในขณะนั้น ว่าเราถ่ายกับใครเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรนะคะ ข้อหก ข้อมูลในรูปถ่ายช่วยบอกสิ่งใด กอไก่ความสวยงาม ขอไข่บอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาพ จับเวลาค่ะ เฉลยค่ะ ข้อขอไข่ บอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาพ ว่าในภาพนั้นเราถ่ายกับใครที่ไหนเมื่อไหร่ตอนไหน ข้อเจ็ด หลักฐานที่บอกให้เรารู้ประวัติของตนเองคือ กอไก่ทะเบียนบ้าน ขอไข่เรื่องเล่า จับเวลาค่ะ เฉลยค่ะ ทะเบียนบ้านนะคะ ในทะเบียนบ้านจะบอกประวัติบิดามารดาผู้ให้กำเนิด พร้อมทั้งชื่อของเราวันเดือนปีเกิดเลขที่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัดนะคะ ข้อแปด การแสดงเรื่องราวต่างๆ โดยใช้เส้นเวลาต้องคำนึงถึงสิ่งใดคะ กอไก่ เหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนหลัง ขอไข่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต จับเวลาค่ะ เฉลยค่ะ กอไก่ เหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนหลัง เราจะบันทึกว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อน และเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นหลัง เรียงลำดับได้ถูกต้องนะคะ ข้อเก้า ถ้านักเรียนได้เรียนรู้ประวัติครอบครัวของตนเอง ส่งผลต่อนักเรียนอย่างไร กอไก่ เกิดความภาคภูมิใจ ขอไข่ รู้ประวัติของเพื่อนบ้าน จับเวลาค่ะ เฉลยค่ะ กอไก่ เกิดความภาคภูมิใจ เราภาคภูมิใจในบรรพบุรุษของเราปู่ย่าตายายพ่อแม่ของเราว่า ทำอะไรบ้าง ข้อสิบ ทำไมเราจึงบันทึกเรื่องราวของครอบครัวของเราคะ กอไก่ เพื่อเตือนความจำ ขอไข่ เพื่อให้คนอื่นได้เห็น เฉลยค่ะ กอไก่ เพื่อเตือนความจำ ว่าครอบครัวของเราเคยมีเหตุการณ์อะไรมาบ้างนะคะ นักเรียนคะ หลังจากเรียนจบแล้วนะคะ เรามาสรุปพร้อมๆกันนะคะ เรื่องวิธีสืบค้นเหตุการณ์ที่ผ่านมา ที่เกิดกับตนเองและครอบครัวนะคะ การบันทึกเรื่องราวในอดีตพร้อมหลักฐานต่างๆ เช่น รูปภาพเอาไว้เล่าเรื่องราวต่างๆ ที่ผ่านมาแล้วให้ลูกหลานของเราฟัง เพื่อให้ลูกหลานได้รับรู้ความเป็นมาของครอบครัวของเรา วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะนักเรียน อย่าลืมทำใบกิจกรรมส่งคุณครูนะคะถ้านักเรียนสงสัยให้นักเรียนกลับไปอ่านที่ใบความรู้อีกครั้งหนึ่งนะคะ การทำใบกิจกรรมส่งคุณครู นักเรียนไม่จำเป็นต้องปริ้นออกมาก็ได้นะคะ จะทำลงในสมุดหรือกระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ